เอาละครับ ก็เป็นแมตช์หยุดโลกนะครับ ระหว่างน้องฟางนะฮะ วันนี้มาในมาดของ บอยแบนด์ชุดทหารลายพรางนะฮะ <laughs> จะมาดวล Tennis นะครับ ชิงชนะเลิศกับ โนวัคโจโควิกนะครับมือวางอันดับ1ของโลกนะครับ ก็ที่บอกไว้นะฮะว่าผม จะมาทำคลิปที่3แล้วอันนี้นะฮะ ตอนแรกสู้กับราฟาเอลนาดาลนะครับ แล้วก็เป็นเฟเดอเรอร์นะครับ ทีนี้โจโควิกเนี่ยตอนแรกผมบอกว่าผมจะมาแข่งกับโจโควิกแบบระดับ ความยากระดับ hard นั่นเอง ผมเปลี่ยนใจนะผมจะเล่นแบบความยากระดับ very hard นะครับ อันนี้เลือกเป็นแบบ very hard แล้วนะครับ เพราะว่าจะวัดกันไปเลยครับว่าฝีมือใครจะแน่กว่ากันนะฮะ ให้สมกับเป็นแมตช์หยุดโลกนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะสามารถ ชิงตำแหน่งมือวางอันดับ1ของโลกมาได้หรือเปล่านะฮะ มาชมกันเลยครับ ครับก็แข่งกันที่สนาม บนเรือสำราญนะครับ แบบเดิมฮะ การแข่งก็2เกมครับ ใครชนะ2เกมติดกันนะครับ ก็ได้แชมป์ไป เสิร์ฟก่อนเลยครับน้องฟาง ออกไปนั่นน่ะ ไม่ออก ยิง อ้าว
Love 15.
ไม่ตีแล้วครับ สงสัยกดตีไม่ติดนะเมื่อกี้
Fault.
ออก สวยครับลูกนี้
15 all.
เสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟดี ถือว่าเสิร์ฟดี ออกอยู่ เสิร์ฟ side ครับ สูตรเรา ฮึบ ลงอยู่ โอเค
30-15.
โนวัควิ่งมาไม่ทันนะเมื่อกี้ เพราะตัวหลุดออกไปนอกสนามแล้วเมื่อกี้ โอ๊ย มันย้อน ทันอยู่ฮะ โอ้โห เสียวเลยทีเดียว หักข้อไป โอ้ย ยังไงทางไหนดี ยังไงทางไหนดี ทางเดิมเหรอ โอเค ไม่เป็นไร อ้าว ไม่เปลี่ยนเหรอ เราเปลี่ยนเอง ไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนเอง เราเปลี่ยนเอง โอ้ย เริ่มจะเป็นเกมของมันแล้วนะเนี่ย นั่นไง โดนจนได้
30 all.
เอาครับ ยิงไหมครับ ดีฮะลูกนี้
30-30.
ดีแบ็คแฮนด์แรงอยู่ จังหวะนี้จะว่าไง โอ้โหมันเอาไม่ตายสวนเลยเหรอ ไม่เป็นไรฮะ เราอย่าไปกลัวมัน สวนไปครับ สวนไป ออกไหมไม่ออกไม่ออกอีก ตัดเข้ามาก่อน เปลี่ยนไป ยิงไปทางเดิม เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป โอ้โหมันเหนียวมากอ่ะ โอ้ย มันเหนียวยังกับกาว กดตีไม่ช้าไปหน่อยครับเมื่อกี้กลับมาดิวฮะ โอ้โหมันดิวได้
Fault.
อย่าออกนะ ยิงครับลูกนี้ได้ต้องได้แน่นอนโอเคฮะ
Advantage player one.
ดูท่าก็รู้แล้วว่าเราเบี่ยงเต็มที่ สวยครับลูกนี้สวย ผมมีท่าไม่ตายอยู่ต้องใช้อ่ะถ้าจะเอาเกมนี้นะ โอ้ย ใช้เลยครับ เพราะเราเสียจังหวะด้วยเมื่อกี้โอ้โหมันยังมาได้อยู่ปรบมือให้ครับ
Game player one.
มันรับได้ฮะถือว่าปรบมือให้เลย
Djokovic to serve.
เอาฮะ เกมสองโจโควิกบ้าง ทางไหน ทางเดิมเหรอ ทางเดิม มันมาแล้วทำไมตาย โอเค เอาสวนกันไปครับ ยิงครับ เอาละ ขึ้นหน้าเน็ตแล้วครับโอเค
Love 15.
ต้องขึ้นครับจังหวะนี้ หักไปครับ ยิงขนาดเส้นดูสิ อ้าวไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนเอง มันก็ยังรับได้อยู่ ยิงทางเดิมครับ ลองเปลี่ยนดู ลองยิงดู โอ้โหมันรับได้ทุกทางอ่ะ เราลองยิงอันเนี้ย แบ็คแฮนด์ยิงอันเนี้ยโอ้โหมันได้หมดมันได้หมดจริงๆฮะ โอ้โหไม่ไหวฮะ
15 all.
อืม อืม ผมพุ่งมารับ ดีๆฮะ ต้องตั้งใจรับนิดนึง โอ้โหมันเปลี่ยนได้อย่างใจจริงๆครับ
15.
เปลี่ยนได้อย่างใจมาก เปลี่ยนไหมขอได้อย่างใจบ้างดิ ยิงครับจังหวะนี้ยังไง โอเค
30 all.
30 เท่าฮะ โอ้ยโอ้โหลูกนี้ยอมฮะ
30.
เราเดาผิดทางครับ ผมต้อง มีท่าไม้ตายอยู่อ่ะต้องใช้อ่ะ เพื่อเอาดิวครับ โอ้โหมันยังรับได้อ่ะ เอามาหิดเหลือเกิน อ่ะ ลองดูครับ เปลี่ยนครับ โอเค กลับมาดิวได้ฮะ โอ้ เหนื่อยจริงๆระดับ very hard ที่มันยากมาก โอ้ย โอ้ยโอ้โหมันยิงโหดมากครับลูกนี้
Advantage Djokovic.
โอ้ยหลงทางครับโอ้โห
Game Djokovic.
ไม่สามารถเบรกได้จริงๆ เป็น1เท่ากันครับ
Player 1 to serve.
ต่างคนต่างรักษาเกมเสิร์ฟตัวเองไว้ได้ โอ้ย โอเคสวย
15 love.
ฮึบโอ้โหมันตีดีฮะลูกนี้
15 all.
ตีมาท้ายคอร์ดได้เลยนี่ลูกนี้ผมเสิร์ฟดีนะเนี่ย ทำให้เขามีตบไม่ได้มันดันตีโด่งมาท้ายคอร์ดนะ ไม่เป็นไรยิงเลยแล้วกัน โอ้โหมันตีหักข้อได้กะ ทางไหน ตอนนี้ครับเรียกเส้นมา โอเค หักไป โอ้ยหลงทาง ทางไหนโอ้ยหลงทาง
15-30.
โอ้ เหนื่อยใจจริง เอ้ย ไม่หลงอีกเหรอ
30 all.
โอ้ย กว่าจะได้แต่ละแต้มแต่ละอัน
Fault.
เสิร์ฟธรรมดานี่แหละไม่สั่งไม่ส่งไม่ไซแล้ว เปลี่ยนไป ได้แล้วจังหวะนี้ โอเค
40-30.
จัดไป โอ้โห
Fault.
อุ้ย โหดจริงๆนะเราอ่ะ อืม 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 เราไปตายเลยแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ
Game player one.
โอ้ย 2-1 เกมนี้ฮะต้องเบรกให้ได้เพื่อชนะถ้าเบรกไม่ได้จะเข้าสู่
Djokovic to serve.
ไทเบรกครับ โอ้ย โอ้ยทางไหน หักไป โอ้ยมันย้อน มันเหนื่อยนะพี่ มันเหนื่อยนะครับพี่โนวัค ยังไงล่ะ โอ้ เปลี่ยนไปก่อน โอเคเปลี่ยน ย้าย ยิงไหม โดนไหมตรงนี้ มันก็ยังจะเอากลับมาได้อีก ยิงไหม อะไรกันนักหนาวะ ท่านอีกสิ
Love 15.
โหดร้ายมากไปแล้ว โนวัค โอ้ เกือบลงฮะ โอ้ยเครื่องเกือบตกได้ไงเมื่อกี้ เอ้ย สไลด์ไป ยิงครับ โอ้ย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 ทันอยู่โอเค โอ้ย เหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่เหนียวแน่นอยู่ โอ้ ยังจะย้อนกลับมาอีก ขอทางเนี้ย ทางนี้แหละรอมานาน รอมานาน โอ้มีย้อนอีก โอ้
50 all.
ไม่ไหวจริง15 เท่ากันนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทันอยู่ ยิง ยิงคืนไม่ได้แย่แล้ว ไม่ทันโห
30-15.
โหดจริงๆไม่ไหวฮะ แบบนี้ต้อง โอ้โหมันเล่นเลยเหรอไม่ตายก่อนเลย ไม่ทันครับลูกนี้เราไปไงก็ไม่ทัน
40-15.
มันใจร้ายมากฮะลูกนี้ เอาไงกับชีวิตดีเนี่ย ยิงไปทางนี้ก่อน ดีได้ไหม เปลี่ยนไหม โอ้ย ต้องทำให้ตายแล้วแหละ นี่ฮะยิงขนาดสิ้นอย่าบอกนะมันรับได้อีกอะโอ้โห
40-30.
ขอดิวก่อนแล้วกันนะฮะแต้มนี้ต้องเอาให้ได้ครับ หักไป โอ้โห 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 โอ้โหที่เรารับได้เนี่ยนะฮะ ยังลงอยู่โอ้โห รับได้อยู่ โอ้โห ยังเอาได้อยู่ ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยได้อีกไหมได้อีกโอเค ขอชนะเลยได้ไหม เปลี่ยนครับลูกนี้ได้เปรียบแล้วโอเคครับโอ้โห
Deuce.
สุดยอดจริงๆฮะช็อตนี้ โอ้เหนื่อยมากอะ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยโดนซะแล้ว
Advantage Djokovic.
เราไปเคลื่อนไหวให้มันเห็นก่อนหรือเปล่าว่าเราจะไปทางนู้นเนาะ เฮ้ย โห สาดตามมาดิวแท้ๆเราหยุดไม่ได้จริงๆโดนใต้เบรกฮะใต้เบรก
Player 1 to serve. Fault.
ไม่เอาละ ลูกทรงลูกไซส์ไม่เอาละ โอ้โหผิดครับผิดแผน ไปหน่อย
Djokovic to serve.
เอาอีกแล้ว ถ้าไม่ตายใส่ผมอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนนะฮะ มา ต้องขึ้นมาเล่นหน้าเน็ตแล้วเว้ย ออกเลยโอ้ ขึ้นหน้าเน็ตก็ยังไม่ได้เปรียบนะครับ ยิง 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 ยิงเอาสิยิงกันรับได้อีกไหม <laughs> มา 2-1 ใช่ไหมโอ้
Player 1 to serve.
กดดันจริงๆฮะ ฮึบ โอ้ยมันย้อนมันย้อนมันย้อนเหรอ โอ้ยโอ้โห ไม่ได้ครับไม่ทันครับ เครียดครับลองฟังเครียดแล้ว ฮึบ เปลี่ยนไป โดนแล้วครับได้แล้วฮะ กดดันหน้าเน็ตได้ดีครับจังหวะนี้ 2-3 ครับ
Djokovic to serve.
โอ้ยเกือบหลง เอาดิ ยิงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหลูกนี้ไม่ไหวครับมันเป็น ความสามารถพิเศษของมันจริงๆครับ ทุ่มสุดตัวไปเลยฮะแล้วก็ตีกลับมาฮะเป็นเคาน์เตอร์ครับ เป็นลักษณะลูกเคาน์เตอร์ โอ้ย ทางเนี้ย พี่เดาพลาด 2-5นะครับ
Player 1 to serve.
ผมต้องไม่ตายคืนนะฮะไม่งั้น อันตรายครับ นี่ฮะ เป็นทางเดียวที่มี3-5ไม่ไหวไม่ไหวกดดันจริงๆ โอ้ย มันยัง ช่างกล้า ตีย้อน โห3-6
Djokovic to serve.
แต้มเดียวครับมันชนะเลย เราไม่ให้มันให้ได้มันได้แต้มไม่ได้แล้วนะครับ แล้วมันก็ได้จนได้ครับโอ้ พ่ายแพ้ไปครับ น่าเศร้าจริงๆน้องฟางก็หิ้วกระเป๋าเดินกลับบ้านเตรียมไปออกคอนเสิร์ต บอยแบนด์ต่อ ก็ไม่เป็นไรฮะ อันนี้นะครับคือกีฬาครับมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วก็อันนี้แพ้ครับผมก็ขอเก็บความแค้นนี้ไปก่อนรอบหน้าจะมาแก้แค้นนะฮะโจโกวิกนะฮะต้องยอมให้เขาเป็นมือหนึ่งไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมต้องไปพัฒนาตัวเองก่อนนะให้น้องฟางไปฝึกฝนเพิ่มเติมก่อน รู้สึกว่าโดนเขากดดันเยอะมากนะครับ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอบหน้าฮะ ผมจะมาแก้แค้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยว ค่อยติดตามกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย